เอาใหม่เริ่มใหม่ไปกันเลย
อ่าแม่หอมทีนึง
โอ้ย
น่ะ ไม่ได้บังคับแม่เด้อ
อ่า ดีใจบ่ล่ะก็สัมผัสดูสิ
เนาะ
ดีใจ
ดีใจเออมาให้ลูกชายมาป้อนเขาวทุกมือบ่
อืม
บอก
บ่เอาเราตอบว่านี่น้องป้าให้กินข้าวกับหยังนะ
กินข้าวกับไข่
ต้ม
กับไข่
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม โอ้น้องป้าเลี้ยงดีแห้งไข่กินข้าวกับไข่ต้มแล้วอันนี้แจ็คเอาเฮ็ดหยังมาให้ให้แม่กิน
อืมกินอยู่
อันนั้นละให้ไออันนี้แจ็คเอาหยังมาให้แม่กิน
ต้มจับฉาย
ต้มจับฉ่าย
เออต้มกับชาย แต่น้องป้านี่เลี้ยงมาดีเลยต้มไข่โอ
อย่าไปบอกจังซานป้าก็เลี้ยงดี
้
แต่แม่ทำได้แค่นั้นเนาะ
ยัง
เนาะ
นำ
น้ำมะพร้าวแซ่บบ่
แต่
เดี๋ยวผมจะซื้อให้ใหม่
อืม
แซ่บบ่
แต่
ไหนล่ะ
ให้จิ๊บนะแจ็คจิ๊บจิ๊บนะเพราะว่ามันหวานในตัวแม่กินแล้วก็ไอ
แม่จะกินหลาย
เขาเรียกว่าจิ๊บ
พอแล้วเยอะ
เอาน้ำเปล่าให้แม่ทานเด้อน้ำเปล่าอยู่ไหน เพราะว่ามันหวานจะไอ